สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐนิชา พิทักษ์โพธากุล ชั้นม หกทับสี่ ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องตาบอดสีค่ะ อาการตาบอดสีในแต่ละบุคคลอาจมีการแตกต่างกันออกไปตามชนิดของตาบอดสีที่เป็น สังเกตได้จากสัญญาณต่อไปนี้ หนึ่ง จดจำแยกสีต่างๆได้ไม่ชัดเจน เกิดความสับสนในการมองเห็นสี สอง ความสามารถในการมองเห็นสีได้หลากหลายสี แต่บางสีอาจมองแตกต่างจากคนอื่น สาม มองเห็นเฉพาะสีบางโทนสี คนปกติจะมองเห็นได้มากกว่า หนึ่งร้อย สี สี่ บางรายสามารถมองเห็นได้เฉพาะสีขาว ดำ และเทา แต่แทบไม่พบในตาบอดสีที่เป็นประเภทนี้ การรักษาตาบอดสี ตาบอดสีเกิดจากกรรมพันธุ์ ไม่สามารถรักษาหายขาดได้ แพทย์แนะนำให้สวมใส่แว่นตาหรือคอนแทคเลนส์กรองแสงบางสีออกไป ซึ่งจะทำให้การมองเห็นสีได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โรคที่สองนะคะ คือโรคทาลัสซีเมีย อาการของโรคทาลัสซีเมีย อาการมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับชนิดของโรคที่เป็น หนึ่ง ไม่มีอาการซีด สอง มีอาการซีดเพียงเล็กน้อย ไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต สาม มีอาการซีดรุนแรง สี่ รูป รูปหน้าเปลี่ยนและการเจริญเติบโตผิดปกติ ห้า บางชนิดมีอาการรุนแรงมากจนเสียชีวิต ตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือภายหลังคลอดไม่นานเกิน เกิดจากอาการซีด บวมน้ำ และหัวใจวาย การรักษาโรคทาลัสซีเมีย ทางเดียวที่จะรักษาให้หายขาดคือ การถ่ายในกระดูก หรือการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด